ให้พร นะให้พรกับทุกคนที่ได้เข้ามาชม นะ นึกถึงพรพระพุทธเจ้าให้อนุโมทนา ตั้งใจ อิจจิตังปัจจิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิปเมวสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโดปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวาจันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราบไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตปวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีตีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวาตันติอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคล ผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจด้วยประการฉะนี้แลภวตุสัพพมังครัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์สาธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ขอเจริญพร